สวัสดีค่ะ ทุกคนคะ วันนี้เป็นการสวัสดีกันแบบรีบๆเร่งๆนะคะ ทุกคนวันนี้กี้ค่อนข้างรีบมากทีเดียวนะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกนะคะว่าต้องมา เพราะว่าถ้าไม่มาเนี่ยมันจะไม่เห็นภาพนะคะ เดี๋ยวทุกคนจะเห็นสภาพนี้อีกวันเดียวเท่านั้นแหละเดี๋ยวจะไปจัดการผมเริ่มยาวแล้ว ผมยาวแล้วดูหน้าโง่ๆไงก็ไม่รู้นะ <laughs> พูดเล่นค่ะพูดเล่น ทุกคนคะวันนี้เราอยู่กันที่วัดธรรมิกราชนะ แต่ว่าวันนี้กี้ไม่ได้เข้าไปในวัดธรรมิกราชนะคะ เพราะว่าเนื่องจากวันนี้มีธุระที่ต้องไปทำจริงๆวันนี้จะต้องเข้ามาในเมืองนะคะ ทั้งวันเลย และก็ตั้งแต่เช้าก็ วุ่นวายนะคะกับเรื่องงานของส่วนตัวนี่แหละนะคะวุ่นวายยังไม่จบไม่สิ้นกว่าได้ออกมาก็บ่ายกว่านะคะ แล้วก็มีเรื่องต้องไปทำอีกนะคะ คนฝากซื้อของเต็มไปหมดญาติพี่น้องอะไรเงี้ยนะคะ ก็เลยเอาเป็นว่าไม่เป็นไร วันนี้เดี๋ยวเราเอาคลิปสั้นๆแล้วกันนะคะ แต่ว่า น่าจะเป็นประโยชน์นะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วสถานที่ตรงนี้มันเป็นที่ที่กี้เคยมาแล้วรอบหนึ่ง แล้วกี้ก็ไปย้อนดูแล้วว่าเฮ้ยมานานแล้วนี่หว่านะหลายคนอาจจะตามไปดูไม่ถึงนะคะ เพราะว่ากี้เป็นเจ้าของช่องอ่ะกี้ก็จะเห็นอยู่ไงว่าคลิปมันมีอยู่1,000 กว่าตอนน่ะ1,500ใช่ไหม1,500นั่นหมายความว่าเราได้เก็บ เกือบจะทุกพื้นที่ของอยุธยาไปหมดแล้วทุกๆจุดที่กี้ลงไป อาจจะมีบางที่ที่ไปซ้ำบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะจริงๆมันมีหลายที่ที่ไปซ้ำเพราะถ้าที่ไหนที่กี้สนใจมากกี้ก็จะไปซ้ำนะคะ แต่ตรงนี้ไม่มาไม่ได้ เพราะว่า มันเกี่ยวเนื่องกันกับเมื่อวานนี้ที่เราไปที่วัด เชิงท่า อ๋อทุกคนคะเมื่อวานตอนที่จบคลิปไปกี้บอกทุกคนว่าเดี๋ยวเราจะเข้าไปเดินที่วัดเชิงท่าใช่ไหมในศาลาการประเรียนแล้วอยู่ดูก็หายไปใช่ไหมคืองี้เมื่อวานเนี่ยเขาปิด นะคะศาลาการประเรียนไม่ได้เปิด อดเลยนะคะแต่ไม่มีปัญหาหรอกนะคะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยประเด็นสำคัญคือกี้จะเข้าไปดูตรงบริเวณท่าเรือเขาไอ้โรงเรือหลวงอะไรของเขานั่นแหละนะคะแล้วมันทำให้เราได้ข้อมูลเพิ่มเติมมาอีกนะคะว่า จริงๆแล้วตรงนั้นนะคะจริงๆถ้ามีเวลายืนอยู่นะอีกนานหน่อยนะคะเมื่อวานมันก็เย็นแล้วด้วยไง ก็จะได้มีการพูดคุยกันต่อเนื่องนะคะว่าจริงๆแล้วในส่วนของ โรงเรือหลวงกับคูไม้ร้องเนี่ยมันมีที่มาที่ไปนะคะมันมีข้อมูลบอกนะคะใน ข้อมูลของท่านพญาโบราณราชธานินนะคะท่านบอกเอาไว้ว่าตัวบริเวณแถวแถว โรงเรือหลวงอะไรตรงนั้นนะคะเมื่อก่อนอ่ะมันมีอยู่จริงๆแล้วสมัยโบราณอ่ะ ชาวกรุงศรีเนี่ยเวลาที่เขาผ่านไปผ่านมาแถวนั้นหรือแม้กระทั่งหลังจากที่เราเสียกรุงไปแล้วใช่ไหมคะแถวนั้นมันก็จะแบบอาจจะไม่ค่อยมีคนไปผ่านไปอะไรอ่ะ นะคะเขาก็บอกว่ามันมีลักษณะของเรือมาด นะคะเรือมาดที่พาดอยู่นะคะแล้วก็มีเป็นลักษณะของ คล้ายๆเหมือนแบบผ่านไปแถวนั้นก็จะได้ยินเสียงแบบ ไม้มันดังอ่ะแต่กี้คิดว่ามันมีความเป็นไปได้นะเพราะว่า ไม้เนี่ยมันร้องได้จริงๆนะคือบ้านกี้เป็นบ้านไม้นะ บางทีกลางคืนนอนอยู่เงี้ยอยู่ดีมันก็ดังกึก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 อย่างเงี้ยนึกภาพออกไหมถ้าอยู่คนเดียวหรือว่าถ้าเกิดว่าเรามีความรู้สึกกลัวผีคงรู้สึกใจแบบหลอนนะเนี่ยอะไรประมาณอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นน่ะเขาก็เลยบอกว่าตรงนั้นน่ะมันเป็นลักษณะของการที่ชาวบ้านน่ะเขาได้ยินเสียงนะว่าเป็นลักษณะของแบบเสียงขึ้นมาน่ะเสียงของไม้อ่ะเขาก็ตีความไปในมุมที่ว่าน่าจะเป็นลักษณะเหมือนแม่ย่านางเรืออะไรประมาณอย่างเงี้ยนะเท่าที่กี้อ่านดูจากข้อมูลของท่านพญาโบราณนะน่าจะในทิศทางนั้นแล้วก็มีข้อมูลของทาง คำให้การของคุณหลวงวัดประดู่ทรงธรรมหรือพระเจ้าอุทุมพรของเราเนี่ยนะคะท่านก็ได้บอกเอาไว้ว่าแถวๆนั้นน่ะมันมีเป็นลักษณะของตลาด นะคะก็คือมันตลาด หลังโรงเรือหลวงเก่า แล้วก็แถวๆนั้นมันก็เป็นคูเป็นตลาดเป็นคูน้ำคูไม้ร้องอะไรประมาณอย่างนั้นน่ะก็มีข้อมูลที่ค่อนข้างตรงกันกับทางของพญาโบราณราชธานินเอ้ยจะบอกว่าตรงของพญาราชธานินไม่ได้เพราะพญาโบราณราชธานินเกิดทีหลัง <laughs> ต้องเหมือนกับว่าลักษณะเหมือนท่านพญาโบราณราชธานินเนี่ยท่านน่าจะมีการลงไปสืบทีหลังเพราะว่าท่านเนี่ยเป็นท่านเทศามณฑลกรุงเก่าของอยุธยาเราใช่ไหมคะหลายคนที่ศึกษาประวัติศาสตร์จะรู้ว่าท่านกับกรมพญาดำรงเนี่ยคล้ายๆเหมือนจะเป็นเกอกัน นะคะเหมือนเป็นเพื่อนกันแล้วท่านพญาโบราณราชธานินเนี่ยท่านก็มีหน้าที่ดูแลอยุธยาเนี่ยนะคะท่านเป็นคนไปขุดไปเจาะไปงัดไปแงะไปทำทุกสิ่งอย่างเพื่อให้เราได้เรียนรู้ว่าในอยุธยามันมีอะไร พวกลากกำแพงต่างๆนานาที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยนะคะทุกคนก็เป็นฝีมือของท่านกับทีมงานนั่นแหละนะคะว่ามีการแบบ พาไปดูอะนะคะว่ามันมีกำแพงตรงไหน มันมีพื้นที่ตรงไหนขยับตรงไหนออกไปบ้างนะคะมันก็จะมีแผนที่บอกแล้วก็มีหนังสือของท่าน ข้อมูลของท่านจะอยู่ที่วังจันทร์เกษมนะถ้ากี้จำไม่ผิดแต่กี้อาจจะยังมีไม่หมดหรอกนะคะประมาณนี้แล้วก็แผนที่ต่างๆนานาที่พวกเราใช้กันศึกษาประวัติศาสตร์อะไรเงี้ยของอยุธยาเนี่ยส่วนใหญ่ก็ น่าจะมีของท่านด้วยแหละ นะคะเพราะบางทีมันมาเป็นแผ่นๆอ่ะมันไม่ได้บอกไงว่าเป็นของใครไอเราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นของใครประมาณนี้นึกภาพออกไหมอ่ะจบไปค่ะทุกคนในเรื่องของโรงเรือหลวงกับคูไม้ร้องนะคะที่มาที่ไปก็ประมาณนั้นเดี๋ยวมีเวลาเราค่อยเข้าไปวัดเชิงท่าอีกทีหนึ่งแต่วันนี้นะคะที่จะพามาดูตรงนี้ว่าทุกคนคะตรงนี้คือถนนหน้าวังตาค่ะ แน่ ยาวไปนู่นเลยนะคะปูนปูน ถนนหน้าวังตายาวไปนู่นเลยนะคะอย่างที่กี้บอกนะคะว่ามันเป็นลักษณะของถนนแนวยาวนะคะที่อยู่ทางด้านตะวันออกของฝั่ง ทางด้านตะวันออกของพระบรมมหาราชวังเขตพระราชฐานชั้นนอกหันหลังไปอันนี้คือพระราชวังหลวงของเรา เห็นไหมคะทุกคนอันนี้คือกำแพง แต่ว่ากำแพงพวกนี้นะคะมันเป็นกำแพงที่มันถูก เอาไปส่วนหนึ่งแล้วอ่ะ ไอ้ส่วนที่เหลือเนี่ยมันไม่ได้เป็นทั้งหมดนะ จริงๆแล้วกำแพงของอยุธยานะคะกำแพงวังนะกำแพงวังนะย้ำกันอีกทีนะไม่ใช่กำแพงเมืองนะ นี่ เขาบอกว่ามันสูง4เมตรหนา3เมตรมีเชิงเทินกว้างประมาณ 1.5 เรื่องนี้เราก็พูดกันไปประมาณสัก100 รอบน่าจะได้ละนี่เก็บไว้ให้เป็นหลักฐาน เป็นข้อมูลที่กรมศิลป์เขามาปักไว้ รัตนโกสินทร์นานเกินอ่ะ <laughs> นานจัด แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ อย่างน้อยเราได้มีข้อมูลอ๋อที่ลืมบอกไป ตรงนั้นมันมีประตูนะคะ แต่เดชะบุญค่ะ ป้ายมันเป็นสีขาวๆไปแล้ว มันก็จะบอกเราไม่ได้ว่าตรงนั้นเป็นประตูอะไรตรงนั้นเป็นประตูเห็นไหมนั่นเป็นประตู แต่ตอนนี้เราเข้าไปไม่ได้แล้วนะคะ เพราะว่าถ้าจะเข้าไปในนี้ต้องไปเข้าตรงข้างพระเจ้าอู่ทองนู่นนะคะ หรือไม่ก็เข้าไปตรงวัดพระศรีสรรเพชญแล้วก็มุดลอด ไอ้ตรงที่มันเป็นอุโมงค์เล็กๆออกมานะคะที่มุดประจำมาตรงนั้นนะคะ แต่ว่าตรงนั้นยังมีป้ายบอกอยู่ว่าเป็นประตูอะไรนะคะ เดี๋ยวไปดูกัน ฝนจะเพิ่งตกนะ แป๊บนึง เดี๋ยวให้ดิฉันไปก่อนแล้วค่อยตก <laughs> หลายคนที่เขามาเที่ยวอยู่เขานี้ในใจมึงไปเสร็จแล้วมึงให้ฝนตกแล้วพวกกูเปียกใช่ไหมพูดเล่น หมายถึงว่าอย่าเพิ่งตกตอนนี้เลยนะคะ คือจริงๆ ตรงนี้ไม่ต้องซีเรียสมากนะคะ เพราะว่ากี้เคยมาแล้ว ถ้าอยากดูแบบซีเรียสก็ต้องไปย้อนดูคลิปที่ลงไว้ หานานหน่อยนะคะ ทุกคนลอง search คำว่าถนนหน้าวังตราก็จะเจอนะคะ เนี่ยค่ะทุกคน ตรงนี้มันมีประตูเขียนอยู่ว่าเป็นประตูศรีชัยศักดิ์ นะคะ จริงๆแล้วน่ะกี้อยากให้เขาเอาป้ายประตูแบบนี้มาติดเอาไว้ทุกจุดเหมือนเดิมจังเลยอ่ะ มันช่วยได้นะคะสำหรับคนที่ไม่มีข้อมูลลงมาเลย กี้จะบอกว่าคนที่ชอบอ่านหนังสืออ่ะ มันไม่ได้มีเยอะหรอก แล้วโดยหนังสือประวัติศาสตร์บางทีมันอาจจะเป็นเรื่องน่าเบื่อ นะคะ กว่ากี้จะอ่านหนังสือจบแต่ละเล่มกี้ยังใช้เวลาเลย แล้วคนไม่ชอบอ่านล่ะนะคะ ดังนั้นข้อมูลตรงนี้มันโคตรมีความสำคัญ อย่างน้อยเอามาติดให้มันรู้ว่ามันเป็นชื่อป้ายอะไร มันก็ยังโอเคกว่าใช่ป่ะประมาณอย่างเงี้ย เพราะว่าเดี๋ยวอีกหน่อยน่ะเขาจะทำในตัวที่มันเป็น แบบจำลองเมืองโบราณข้างในนะคะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตอนทำแบบจำลองอ่ะเขาจะต้องทำเป็นไอ้นี่ด้วยใช่ไหมเป็นลักษณะเหมือนเป็นแผ่นเป็นแมปอ่ะ แล้วก็บอกว่าแต่ละจุดแต่ละจุดมันเป็นอะไร เพียง ขอให้เขาทำประตูด้วยนะ เนอะ ควรทำนะกี้ว่าควรทำเถอะ นะคะ ก่อนที่แบบ บางทีคนที่เขาอยากจะสนใจอ่ะบางทีพอเขาไม่รู้เขาจะไปหาข้อมูลจากตรงไหนอ่ะเขาก็ไม่รู้จะไปหาจากตรงไหนเหมือนกันนะ นึกภาพออกไหมแล้วยิ่งถ้าแบบว่า ทำเรื่องพวกนี้อย่างที่กี้บอกว่ามันคุณโคตรโดดเดี่ยวอ่ะมันไม่ค่อยมีคนทำหรอก มันร้อนแล้วมันก็เหนื่อยด้วยตังก็ไม่ได้ด้วยนะคะแล้วก็แบบบางทีมันก็เสี่ยงกับวิ่งหนีหมาด้วยผีหลอกด้วย <laughs> ก็แล้วแต่กันไปแล้วแต่จะอะไรกันไปเลยอย่างเงี้ยนะคะก็แล้วแต่ว่ามันอยู่ที่ว่าใครชอบก็อยู่ได้นานอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่อย่างที่บอกนะคะว่า คนที่แบบเข้ามาใหม่ๆอ่ะถ้าเขามีข้อมูลอ่ะใช่ไหมคะแล้วเขารู้สึกว่าเฮ้ยเออว่ะน่าสนใจว่ะอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะได้เข้ามาดูไงอย่างเงี้ยคือเอาจริงๆนะคือกี้แบบมีความรู้สึกว่าพระราชวังหลวงของเราเนี่ยมันกว้างขวางซะขนาดเนี้ย โหคนมาเดินน้อยไปไหมอะ น้อยเกินอะอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าใช้พื้นที่ไม่เต็มศักยภาพนะอย่างเงี้ย เอ้ยอันนี้พูดจริงๆนะคือจริงๆเราเป็นประเทศที่เป็นประชาธิปไตยเราต้องพูดได้ไหมอะ คือเข้าใจแหละว่าเขาอาจจะต้องรอแบบเหมือนนักท่องเที่ยวมาเที่ยวแล้วทำไมเราไม่ทำให้คนไทยมาเที่ยวอะคะ ทำยังไงให้คนไทยมาเที่ยวอะใช่ไหมเออนั่นคือการบ้านนะ ไม่รู้ดิอยากให้คนมาเที่ยวไงคือกี้ไม่ชอบกี้ไม่ได้อยากจะมาเดินที่นี่คนเดียวโดดเดี่ยวหรอกนะไม่ใช่ว่าแบบแหมกูชอบจังเลยเดินคนเดียวโอ้ไม่ใช่แบบนั้นอะไรประมาณอย่างนี้อ่ะโอเคค่ะนี่ถนนหน้าวังตานะเขาบอกว่ามันกว้าง12 เมตรใช่ไหมแล้วก็เอาอิฐมาตะแคงเป็นพื้นนะคะมันจะทำให้ถนนเนี่ยมันมีความแข็งแรงนี่แหละนี่คือมูลเหตุและก็จุดหมายที่กี้มาที่ถนนหน้าวังตาแห่งนี้จะให้ดูตรงไหนมันถึงจะชัดดีว่า มันมีไอ้ต้นหญ้าขึ้นมาบังอ่ะทุกคนคือกี้จะให้ทุกคนดูว่ามันเป็นการปูอิฐที่มันแบบว่าตะแคงอ่ะนี่ นี่ทุกคนเห็นไหม นี่ ทุกคนเห็นอิฐเปล่านี่1 2 3 4เห็นไหมเวลามันเอียงเวลามันปูใช่ป่ะ1 2 3 4 5 6เห็นไหมแล้วเสร็จแล้วพอไปถึงอันนี้ปุ๊บใช่ไหมเขาก็1 2 3 4 5 6อย่างเงี้ย แต่ว่าถ้าบางที่ที่เราไปกันมาอย่างวันนั้นที่เราไปที่ถนนบ้านดินสอใช่ไหมถ้ากี้จำไม่ผิดนะ บ้านดินสอมันเหมือนกับว่าเขาจะปูแบบ1 1 1 1นึกภาพออกไหมว่าเหมือนปูเป็นแบบยาวไปเลย แล้วก็มาอีกฝั่งหนึ่งก็ตะแคงอ่ะคล้ายๆเหมือนซิกแซกซิกแซกอ่ะ แต่ที่โรงเรือหลวงเมื่อวานเนี้ยนะคะทุกคนที่วัดเชิงท่าน่ะเขาบอกว่ามันปูเป็นแบบก้างปลา เพราะฉะนั้นถ้าดูจริงๆแล้วก็อาจจะไม่ได้เหมือนเป๊ะกับตรงนี้ซะทีเดียวคือกี้ว่ามันอยู่ที่ว่าเขาใช้อิฐกี่ก้อน แต่แค่จะให้ดูเฉยๆว่าเนี่ยคือลักษณะของการปูพื้นนะคะคือเราใช้ถนนหน้าวังตราที่บริเวณตรงเขตนอกกำแพงวังอยุธยาเราทางด้านตะวันออกเนี่ยนะคะเป็นตัวแบบนะคะว่าตรงนี้มันเป็นถนนยาวแล้วมันเป็นจุดที่มันมีการจะต้องเคลื่อนสัญจรในส่วนของราชรถช้างม้าหรือว่าคนจำนวนมากที่ต้องผ่านเข้าไปตรงนี้เพราะว่าเข้าไปด้านในอะค่ะทุกคนตรงนี้นะคะมันจะเป็นในส่วนของลานกว้างทั้งหมดเลยไปตรงนู้นก็คือเป็นเขตพระที่นั่งจักรวรรดิพชยนต์และตรงนั้นเป็นสนามชัยเพราะนั้นตรงนี้ทหารใช้พื้นที่อยู่ตลอดเวลา บริเวณตรงนี้ก็เลยเป็นถนนหน้าวังตราอย่างที่เขาบอกปัจจุบันตรงนี้ก็คือเป็นวัดธรรมิกราชตรงนี้วัดอันนี้มีมาก่อนอยุธยานะคะมีมาก่อนอยุธยา26 ปีนะคะก่อนพระเจ้าอู่ทองมาสถาปนากรุงศรีแล้วก็วัดพระนันเชิงก็มีก่อนวัดนี้เพราะว่าลูกชายของพระราชโอรสของคนที่ เดี๋ยวนะ คนที่สร้างวัดนี้เป็นพระราชโอรสของคนที่สร้างวัดพนัญเชิงวัดพนัญเชิงก็คือเจ้าชายแสนน้ำผึ้งส่วนวัดนี้ก็คือพระยาธรรมิกราช อยู่วัดนี้นั่นแหละนะคะประมาณนี้เมื่อก่อนวัดนี้ไม่ได้ชื่อวัดธรรมิกราชนะชื่อวัดมุขราชแล้วตอนหลังมาเปลี่ยนเป็นธรรมิกราชก็จะมีเศียรใหญ่ตรงนั้นนะคะมีพระนอนอยู่ตรงโน้นมีเจดีย์สิ่งล้อมอยู่ตรงนั้นอันนี้เป็นวิหารของพระนเรศวรตรงนี้นะคะและนั้นเป็นวิหาร9ห้องถัดไปข้างในตรงนู้นเป็นวิหารหลวงพ่อขาวนะคะประมาณนั้นเนี่ยแหละค่ะ ส่วนใครที่อยากจะดูวัดธรรมิกราชก็ไปย้อนดูที่กี้เคยพามานะคะเพราะอย่างที่บอกว่า มาทุกที่แล้วไม่มีที่ไหนยังไม่เคยมาเลยแต่วันนี้ประเด็นสำคัญหลักๆคือ เราจะมากันที่ถนนว่าวังตาของเรานั่นเองนะคะทุกคนนี่ ตัดไป เห็นไหม มาต้องให้ได้งานนะคะทุกคนมาไม่ได้งานนี่คงไม่ใช่ดิฉันแน่นะคะ มาเที่ยวกันเยอะๆนะคะทุกคนถึงมันจะร้อนหน่อยก็ดีออกนะคะมาดีท็อกร่างกายจะได้หุ่น slender อยู่ตลอดเวลานะคะผมจะได้เพียวๆนะมาเดินตากแดดจะได้ดีท็อกอะไรประมาณอย่างนี้นะคะถนนหน้าวังตราค่ะทุกคนอยู่ที่บริเวณด้านหลัง วิหารเก้าห้องของวัดธรรมิกราชนี่เองนะคะ12 เมตรนะคะทุกคนตรงนี้ตั้งแต่ตรงนู้น ยาวปูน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 ไปนู่นเลยจนถึงตรงนู้นเลยเห็นไหมคะ นี่แหละค่ะเพราะฉะนั้นถ้าเราจะดูในส่วนของโรงเรือหลวงเมื่อวานใช่ไหมคะตรงท่าเรือ ว่ามันมีรูปแบบการก่ออิฐสไตล์ยังไงก็ให้ดูตรงถนนหน้าวังตาตรงนี้เป็นหลัก โอเคไหมโอเคค่ะสำหรับวันนี้ลาไปด้วยเรื่องของถนนนะคะ <laughs> วันนี้ไม่มีเรื่องวัดวาอารามถนนล้วนๆโอเค ไปค่ะทุกคนแล้วเดี๋ยวเจอกันในตอนต่อไปค่ะขอบคุณมากสำหรับการติดตามทุกคนคะดูแลตัวเองกันด้วยนะคะตอนนี้โควิด ลุมเล้าแล้ว ไม่รู้จะเสียใจหรือจะร้องไห้ดี อยุธยาถูกจัดให้เป็นจังหวัดควบคุมสูงสุดอีกแล้ว <sighs> จะบ้าตาย คือประเด็นแบบไม่ได้ซีเรียสอะไรหรอกนะแต่พอเราเป็นพื้นที่ควบคุมเนี่ยเวลาเราจะไปจังหวัดอื่นที่เขาไม่ได้ควบคุมเนี่ยเขาก็จะมองเราเป็นตัวประหลาดแล้วกี้จะได้ไปไหมเนี่ยสุโขทัยเนี่ยจะได้ไปไหมเนี่ยไม่รู้จะได้ไปก็ไม่รู้นะคะเนี่ยรออยู่เนี่ยนะคะอ่ะลาไปเดี๋ยวเพียงเท่านี้ค่ะทุกคนอย่าลืมมาดูลิเกที่วัดมหาธาตุด้วยนะคะ1 2 3บ๊ายบายค่ะแล้วเจอกันค่ะถนนหน้าวังตราค่ะสวัสดีค่ะ